อ้วนขึ้นเยอะเลยอ้วนขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะเลยนะทุกคน ลดยังไงก็ไม่ลงนะ ถ้าจะลดอีกนะคะกระเพาะนี่น่าจะซอดนะทุกคนนะ โอเค goodbye see you again tomorrow thank you sit down <laughs> เจ้าสิ sit down ให้ยัง Daddy <laughs> sit down bye bye มาสั่น bye bye ไอ้กับคุณอะไรก็ไม่กำลังใจเด้อ ภาษาอังกฤษกูก็บ่ได้ปองบ่ได้เด้เขาได้จับมันมาผสม mix ใส่กันแล้วข้อยก็เว้าซื่อๆเด้ออยู่นี่ advance ก็บ่เป็น expert ก็แล้วเลยนะ อ้วนแหละดีกอดอุ่นครับใช่ไหมมันแล้วแต่คนชอบเนาะแต่พออ้วนแล้วไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะรู้สึกว่า รู้สึกว่ามีแต่คนถามท้องบ่ท้องบ่ท้องบ่อ๊าดไปกินอิหยังมาคือโตใหญ่แท้ อืม มันเป็นคำให้กำลังใจแหละให้เราพยายามลดความอ้วน <laughs> แต่พอได้ยินแล้วแบบ เออก็อ้วนแหละก็ฮู้ตัวอยู่น่ะก็อ้วนอยู่ก็กินเองก็ฮู้อยู่เด้ว่ามันอ้วน นั่นน่ะเป็นคนกินเองอีหลี เฮ็ดจั่งใดล่ะมันบ่ลงแล้ว <laughs> ไอ อะไรนี่ ปะพาเพียมันแปลว่าอะไรโอเคสู้ๆหนูขอบคุณนะคะ love 19จากพี่เป็นหนึ่งขอบคุณนะคะอุ้ยสวัสดีพี่บัวอยู่บ้านค่ะขอบคุณกำลังใจจากพี่บัวนะคะอ้วนแหละดีใช่ไหมขอบคุณพี่วัยรุ่น 1.9 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณใจรัวๆจากพี่ๆนะนะโอ้พี่หนุ่มลืม <coughs> ยินดีด้วยนะคะพี่หนุ่มในลูกสาวและลูกชายเนาะเพิ่นบอกว่าอีหยังก็ พี่หนุ่มได้ลูกสาวหรือลูกชายเนาะ ลูกสาวใช่ไหมสวยเหมือนปุ้ยคุณเนี่ยสวยเหมือนปุ้ยด้วย อู้ถ้าปุ้ยสวยนี่คือแบบใช่ละ มันเป็นข้อเท็จจริงเลยทีเดียวเพราะว่าปุ้ยตื่นสวยทุกวันเลยนะคะ สวัสดีทักทายนะคะเทดดี้มานอนข้างๆแม่สิลูกมานี่เร็วๆ เมียว ดูนะ มานี่เร็วๆนี่ข้างๆแม่หน่อยเร็วๆลูก I appear okay okay thank you so much love 20จ้าน้องปุ้ยบ้านใหญ่ๆนะคะขอบคุณพี่บัวนะคะ เดี๋ยว เพิ่มติดปัจจัยให้พี่บัวขอบคุณนะคะพี่ Hi Louis thank you so much for coming Hi friend hello my friend ปุ้ยปุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> แม่กลับมาบ้านนะแต่ว่าแมว งอนเด้อ มันไม่ให้จับเลยเด้อไปละเท็ดดี้เมียวเมียวเมียว มาเร็วๆมาเร็วๆงอน งอนละ ไม่ให้จับไม่ให้กอดเลยนะ beautiful cat yellow <laughs> I think orange มันสีส้มได้บ่เป็นสีเหลือง กดไลค์ให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณนะคะพี่วัยรุ่นสงขลาอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่ชลบุรีนะคะพี่ดูสั่งอาหารมาให้เท็ดดี้นะ อันนี้เป็นเปียกๆนะ ขนมแมวเลีย งอนนะแมวงอน สวัสดีทุกท่านรอบบ้านนะคะ อีกรอบหนึ่งจากพี่บัวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่บัวนะคะ เข้ามาให้2บ้านเลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวปุ้ยกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวจะได้ไปให้กำลังใจพี่ๆเดี๋ยวแบบทั่วถึงนะคะ ทุกคน กลับมาก็คือทำงานทำงานทำงานเวิร์กอรอดแล้วทีนี้นะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนไม่ตั้งใจไง ตอนนี้แบบตั้งใจแล้ว ต้องตั้งใจแล้วแหละ <laughs> ไม่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะเราต้องดูแลตัวเองนะทุกคน สมลีจะแบกหมีไปที่ไหนบ้างก็รอติดตามนะคะ ตอนนี้ 19 นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่ 19 นาฬิกา 19 นาทีแล้ว เดี๋ยวไปต่ออีกสักประมาณ 4-5 นาทีก็แล้วกันนะทุกคนเนาะ เอาสัก 25 นาที 3 ไปถึง 30 ไหม 30 นาทีก็ได้ สวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงนะคะ จากพี่บัวนะคะ สวัสดีทักทายด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจด้วยเป็นกำลังใจนะเนี่ยเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ <laughs> สภาพมันจะแบบหน้าเหี่ยวแห้งมาเลยหิวข้าวป๊อดควนหม้อทะอวดยุ่งดิหม้อ ป๊อดควนไหม เสียบตา ถ้าสั่งอีหยังมาแน่นี่กล้องอีหยังนี่หม้อ หม้อกล่องอะไรข้างบนน่ะ โอเค ชลบุรีฝนตกเปล่าครับ วันนี้ไม่ตกเลยพี่ วันนี้บรรยากาศดีนะ บรรยากาศดี น้องปุ้ยจากพี่บัวจอดไว้นะ แซนด์วิชให้เขาก่อนนะคะ โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณพี่บัวนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วปุ้ยก็จะเมาส์มอยไปต่อนะ สักประมาณอีก10 นาทีนะคะ